เพีย แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ผู้ชายกับมามักหลาย เพีย แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ผู้ชายกับมามักหลาย